กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับ และคุณก็อยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ แล้วสิ่งที่คุณกำลังรับชมในวันนี้ก็คือคุณรินนะครับผมฮีโร่โคตรละจะ late แบบ late late คือฮีโร่ปกติเนี่ยถ้าเป็น carry นะประมาณสักสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีก็เริ่มมีของเริ่มแรงแล้ว แต่คุณลินนี่คือแบบ late จะ late ไปได้แต่ late แล้วโคตรจะโหดนะครับผม
และคุณมีอิสระในการเลือก item ไม่ว่าจะเป็น item ของตีของเวทแฮ่และก็ของที่เขาไม่เอา โอ้ยก็เรามาเพียน
จนว่าเห็นกับตา
จนพระตีนมาเจ็บ เหยียบเข้าไปจมเม็ด น้ำบักเล็บแมว
เออพูดแล้วก็อยากกินอ่ะไม่ได้กินนานมากเลยสมัยเป็นเด็กเลยคุณผู้ชมมีใครรู้จักหมากเล็บแมวกันบ้างครับผมที่ต้นมันจะมีหนามๆอ่ะน้อยคนนะที่จะรู้จักแล้วจริง
มันจะมี rare item อยู่ในป่าเวลาเข้าป่าหาเห็ดหรือขนฟืนนะครับ มันจะเรียกว่าหมากต้องแรงก็มีนะสีแดงๆอ่ะ
เอาละเอาเป็นว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคุณลินดังนั้นวันนี้เราจะมาเล่นคุณลินสายเวทกันนะครับผมค่อนข้างที่จะแรงแต่ต้อง late แบบมากๆนะจ๊ะ
late ไม่ late อะนัดสิบโมงมันมาเก้าโมงอะ
เอ้ามาก่อนเวลามันก็ดีแล้วดิมันจะเรียก late ได้ไงวะ
แล้วมันจะไม่ late ได้ไงล่ะนัดสิบโมงมันมาเก้าโมงแต่เป็นเก้าโมงของอีกวันนะเฮ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อพิมหากาบคุณรินมาแล้วค่ะ
มันจะเป็นคุณลินได้ไงวะ E R I N อ่านว่า
อีเอ๋ไง
อีลูเบียโว้ยโอ้โหโดนล้อชื่อกันสองคนมือก็ยังจะล่วงกับเขาอีกแล้วอีลินและสำหรับใครต้องการจะเติมเกม จะขายให้ดีไหมอ่ะ
อ้าวทำไมวะ
ก็ดูดิ <laughs> นี่เป็นไงเป็นการโปรโมทผ่านเพจ <laughs> แล้วเด็กคอมเมนต์เอกฉันท์มากเจ๊กูกันชำแกงกันชำ เอฟ ซี ล่อกันยับเลยใจเย็น เอฟ ซี งูไง เอฟ ซี ไม่ใช่ safe zone
เออเอาเป็นว่าสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็เพจพ่อมด Clever Pay เลยนะครับ ผมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกแบบมากๆ และอย่าลืมใส่ Code ของผมด้านล่างคลิปนะครับ เออ สรุปกูต้องขายเองซะงั้น
และเกมนี้คุณลินต้องมาเผชิญหน้ากับดิเอลสุ sniper มือหนึ่งของโลกที่แม่นเหมือนจับ เขาเป็นสุดยอด sniper มือหนึ่งของโลกที่แม่นเหมือนจับวางยิงไม่เคยพลาดเลยสัก โอเคเอาเป็นว่าคุณลินสามารถกดเลนดิเอลสู่ได้ค่ะเพราะความสามารถในการ slow ของ skill หนึ่งแต่ถ้าโดนจังๆก็มีเจ็บอยู่เหมือนกันนะคะ
และเกมนี้อีลินจะออกเป็นไรครับ
คุณลินค่ะอีมันไม่สุภาพและคลิปนี้จะออกเป็นของเวทผสมกับคลินะคะดังนั้นรอ late game บอกเลยว่าหนาวแท้
และประเด็นคือจะอยู่ถึง late game ไหมล่ะครับ
เอาจริงๆหนูไม่อยากยืนเลนกับเอลสูเลยมันน่ากลัว โอ้ย หรือเมื่อกี้เขาแค่ยิงขู่ โอ้ย scope มันเบี้ยวหรือไงฮะ
scope พี่อะตรงแต่ปากกระบอกปืนพี่บิดเป็นเลขแปดเลยหนูแป๊บนึงให้พี่ดัดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปทำพิธาให้ปากกระบอกปืนเป็นเลขแปดได้วะนะ
และบางคนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับคุณลินนะคะว่าทำไมต้องรอ late game บวกตอนนี้เลยไม่ได้เหรอเออจะบอกนะคะ damage คุณลินตอนต้นเกมก็ โอ้ยขัดจักรจีอืมเขาตรงนั้นแรงๆจักรจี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  โอ้ยจักรจีจักรจีทรมานค่ะทรมานมากๆ
ไม่เชิงเบาหรอก แต่แค่ไม่แรง
เดี๋ยวมันก็ความหมายเดียวกันเปล่าวะ ถึงความแรงมันจะยังไม่ค่อยมีนะคะ แต่คุณลินเนี่ยมีความน่ารำคาญมากๆ
โอ้ย
ใช่ไหมล่ะคะเอลซู skill หนึ่งทั้ง slow skill สอง dash ไปยิง
เออ
ปิ้วเอลซูขา
โอ้ย
เอลซูขา
ตีไงเราดัดปากกระบอกปืนมาแล้วได้เวลาอ้าวมาเอ้ยปากกระบอกปืนกูบิดเป็นเลขสิบไทยเลยคราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปบิดอีท่าไหนให้เป็นเลขสิบไทยได้วะน่ะ
ช่วงต้นเกมไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มไปยาวๆค่ะ ไม่มีบทบาทไม่มีอะไรเลย damage ไม่มีไม่มีอีหยังจักอย่างเลยค่ะ
โอ้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังอารัมนะเฮ้ยแบบนี้ใส่เลยค่ะลินมาเติมแล้วค่ะ
ย โอ้โห โอ้ยจักรจี
คุณลินมาเติมแล้วใส่เลยค่ะใส่โอ้ย
จักรจี เล็ง ยิงโอ้ย
สุดท้ายยังไม่ได้บวกอยู่ดี
โอ้ยปากกระบอกปืนกูบิดเป็นเลขเจ็ดสิบเจ็ดไทย
มาก็ยากกว่าเลขสิบไทยอีก
เจ็ดจุดแปดนาทีแล้วตายไม่ตายสักตัวฆ่าไม่ได้สักตัว assist ก็ยังไม่มี ชีวิตคุณลินนี่น่าน่านาถาโดยแท้ว่าแต่เกมนี้ใครคือ roam ฉันโอ้หวัดดีแม็กลืมไปเลยว่าเคยมี roam
แม็กไม่เซนเจอร์เปิดเลยครับนี่ไงไม่เปิดแล้วล้อเลียนเฮ้ยอีเปิดดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเปิดแล้วไม่ตามจริงเหรอเพื่อน
ฮะ แม็กเปิดเลยเหรอ อุ้ย ไม่ตามดีกว่า คีล่ามาเติมแล้วว่า
โอ้จับแม็ก
คีล่า legendary แล้วว่าใครจะกล้าสู้เล่า
โอ้ยอีลินไม่ช่วยกันเลย
คุณลินค่ะเรียกอีมันไม่สุภาพเดี๋ยวแม่ตีปากหักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องตีท่าไหนให้ปากมันหักได้มาได้
และในที่สุดก็ได้ดาบเวทมาแล้วนะคะขอลอง damage หน่อยค่ะปิ๊บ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 โอ๊ยตายแล้ว ลอง damage แต่ยังไม่ได้กดซื้อดาบ <laughs> ว่าแย่ตัง
เฮ้ รีวิวทิป
โอ้ยกูว่าแล้วเชียวเป็นการรีวิวแบบแต่ง
ต้นเกมหนูไม่ขอบวกนะคะมันยังไม่สิบห้านาทีดังนั้นหนูจะยังไม่สู้ค่ะ
ๆ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยจับอีลิน
โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้โหมันแรงขนาดนี้เลยเหรอคีล่า
เฮ้ยจับอีลิน
คุณลินค่ะเรียกอีมันไม่สุภาพ
โอ้ยจับอีเอ
เออแบบนั้นค่อยดีขึ้นหน่อย
อิลูเบียค่ะเดี๋ยวแล้วเกี่ยวอะไรกับกูอะ
ไว้ถ้าเกมจบไปแบบนี้มีหวังโดน report แน่นอนเลยค่ะดังนั้นชิกดุด
ไอ้โอ้ยข้าวสารเสก
ไม่ใช่ข้าวสารเสกซะหน่อย
โอ้ยกูว่าแล้วเชียวข้าวสารเสกแตง
และคือเกมนี้ป้อมป้อมจะหมดแล้วจ้าป้อมป้อมจะหมดจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้พูดเล่น
โอ้ยไอ้ปากกระบอกปืนนี่ขยันบิดเหลือเกินมันบิดเป็นชอกระเชอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันบิดในท่าไหนเป็นชอกระเชอได้ว่าว่าแต่จังหวะนี้ต้องใส่แล้วปะจะคิดดูดีๆก็
ใส่เลยละกันค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ไม่ขัดมาแล้วค่ะ วู้ ไหวค่ะ
มากเอ้ยตอนนี้ปากกระบอกปืนมันบิดเป็นรูปหน้าแฟนเก่า
มันบิดได้ไงวะ
เอาเหล่ามาเบีย
เดี๋ยว
เอาเหล่ามาเบีย
เอาเหล่ามาเบียน
กูว่าปากกระบอกปืนไอ้นี่เป็นปากกระบอกปืนแต่งชัวร์มันบิดอีท่าไหนเป็นรูปหน้าแฟนเก่าได้วะ
ไม่เชื่อก็ลองดูสิเอาเอาไป
มาขอยิงหน่อยสิวะครับไอ้ ป้อง
เฮ้ยร้องทำไมมันบิดเป็นรูปอะไรอีกล่ะ
อ่ามันบิดเป็นรูปหน้าผัวเก่า
ฮะ
ฮะฮะเฮ้
โอ้
จุกรู และช่วงนี้คุณลินคิดว่าน่าจะบวกได้แล้วล่ะค่ะเพราะคุณลินของก็เยอะใกล้ที่จะเต็มแล้วดังนั้นถ้าเข้าไฟใหญ่ๆเก็บ stack ให้ครบเนี่ยก็น่าจะแตกลายตัวเลยค่ะ
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาเหล่ามาเพียน
โอ้ยอะไรอีกไอ้นี่ปากกระบอกปืนมันบิดเป็นรูปอะไรอีก
เปล่าหวยกิน
ไอ้นี่ก็ปัญหาเยอะเหลือเกินค่ะเฮ้ยเดี๋ยวบวกกันแล้วเหรอใจเย็นนะคะเปิด ulti เลยค่ะ
ยา ตีป้องเอง ป้องเอง ชา โอ้โห
โอ้โห แรง
เออสมควรแรงแหละสิบสองนาทีมันเพิ่งได้ไฟเนี่ย
ช่วงต้นเกมคุณลินยิงอารัมไม่เข้าเลยค่ะ
หืม อุ๊ย
คันคัน
ส่วนตอนนี้ถึงไม่มี stack แต่มีใจค่ะ
คันคัน คันคัน คันคัน
อารัมคะยังคันอยู่ไหมเอ่ยอุ้ย
ล็อกเลย
จริงๆอยากซัดเข้าไปเลยแต่ติดที่ว่าเพื่อนโดนล็อก
อุ๊ย
เป็นไงล่ะอารัมยังคันอยู่ไหม
หืมคันจนจะเป็นสังขังแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นของไอ้ซาต้า
อ้าวกูก็ไม่โดนล้อซะตั้งนานนึกว่าลืมไปแล้วซะอีก
เริ่มต้นสองสาวปฏิบัติการไล่ล่าพ่อหนุ่มหยานข้านนฉีเหรอหยานอยู่ไหนคะ
ไปแล้วครับ
หยานค่ะหยาน
อย่าโว้ย โอ้โห
ปิ้ว แหลกเวอร์เดี๋ยวเดี๋ยวป๊อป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 จะแตก
โอ้โหสภาพป้อมพูดตรงๆนะไม่น่าชนะ
เฮ้ยอย่าถ้าโดนสามทางไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเหลือป้อมทางขวาเลือดติดนึง
โว้ของใกล้เต็มแล้วดิขาดแค่ดูดเลือดเวทอันเดียวก็ของครบแล้ว
ขอฟาร์มอีกแป๊บหนึ่งนะคะของใกล้ที่จะเต็มแล้วเดี๋ยวค่อยไปช่วยค่ะถึงตอนนั้นน่ะหนูปิดเกมให้ได้ชัวร์ไม่ต้องรีบ เอาก็บอกไม่ต้องรีบไงเดี๋ยวหนูไปปิดเกมให้พากันรีบอ่ะเดี๋ยวก็แพ้หรอกโอ้เห็นไหม หนู ให้คุณเลได้โชว์บ้าง ชิกระดุด จบเลยเนี่ยในที่สุดก็ได้ของครบแล้ว
มันยังจำเป็นอยู่ไหมเนี่ย
มันจบแล้วค่ะความพยายามพยายาม save พยายามฟาร์มตั้งนานเพื่อที่จะได้ของเต็มแล้วค่อยบวกอันนี้อะไรอ่ะคือไปบวกแล้วไม่ชนะ
มาแล้วเว้ย
fight อ่ะแล้วสุดท้ายจบเกมเลยอ่ะเออชิกกระดูดอีกรอบนึง
นี่เฮ้อ
สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามค่ะไม่หล่อทีมไม่หล่ออ่ะ
มาเอ้ยปากระบอกปืนเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วไอ้นี่คราวนี้บิดเป็นรูปอะไรอ่ะ
โอนให้ปากกระบอกปืนไปห้าสิบทูแล้วมันบล็อกเฟซหนีเลย
โอ้ยจบแล้วโดนปากกระบอกปืนบิด
โอ้ยของพวกมึงอะยังดีโดนปากกระบอกปืนบิดกูนี่เดินไปหน้าห้องเขากูสุดเลย
ทำไมวะเพื่อน
กูโดนลูกบิด
แม้คราวนี้คนในครอบครัวซะด้วยมันคนละลูกกันปะล่ะ
ของผมก็มีอีกหนึ่งบิดเหมือนกันวันนั้นเดินเข้าไปในป่าโยโยโยโอ้ยเข่าผมสุดเลย
อะไรวะโยโยโยเข่าสุดได้เนี่ย
และบิด
และคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมหากมีคำพูดหรือวาจากริยาใดที่มันเอ่อไม่สมควรไม่ดีไม่งามมันก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมเอาเป็นว่า <laughs> ว่าหน้าตัวเองหน้าตัวเองในเพจพ่อมด Clever Pay คือแบบ เอาละครับถ้าใครอยากเติมเกมก็เพจพ่อมด Clever Pay เลยนะครับผมถูกรวดเร็วปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมและอย่าลืมใช้ Code ส่วนลดของผมนะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพรักษาร่างกายแล้วก็จิตใจตัวเองให้ผ่องใสแข็งแรงอยู่เสมอนะครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับผม รักทุกคนนะครับ ไม่ไม่